สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lin Channel นะฮะ ขอเชิญพบกับ Resident Evil สอง Mod วี อาร์ นะ Mod วี อาร์ นี้นะฮะ จะทำให้เราสามารถมองมุมมองมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ใช่ไหมแล้วก็นะเราจะสามารถเล่นแบบ วี อาร์ ได้นะ ลินจะเล่นขำๆนะฮะ บอกเลยว่าเล่นขำๆนะ เราจะ เราจะ อ่าไม่ลงลึกเนื้อเรื่องนะฮะ เล่นขำๆ มีเสียงคนโวยวายนะฮะ ลินเล่นมาแล้วล่ะนะฮะ เล่นเล่นจบหลายรอบแล้ว
You all right? Don't move. I'll be back for you.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Hey, hey!
ดูดิเออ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  เออเนื้อหมูกำลังแพง แดกเนื้อคน เป็นก้อนเลย
Freeze! I'll shoot!
นะเรา อย่างที่บอกนะ เราเล่นขำๆนะ เราจะไม่ เราจะไม่เล่นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกนะ ไปก่อนไปก่อนชิบหายแล้วเล่นขำๆ ไปก่อนเล่นขำๆเอาเฮือ อย่ามายุ่งกับกู อ่ะ อย่ามายุ่งกับกู
Don't shoot! Get down!
ไปจ้าไปจ้า
Turn.
ไปแล้วจ้า ตอนนี้เราจะเห็นนะว่าเราลินมีอาวุธ unlimit เพียบเลยนะ เกิดจากการปลดล็อกปลดล็อกมานะ ลินจะใช้ อ่า ปืนพก นะ ลินจะใช้ปืนพกนะ Infinity เราลองมาเล่นเป็นประสบการณ์นะว่าเออเนี่ยแบบถ้าเกิดบอกว่าเราอยู่ในมุมมองลีออนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เออ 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 เย่
Please! Give me your hand. I got you. Give me your other hand.
เนื้อหมูมันแพงแดกเนื้อคนขาดครึ่ง เราจะใช้ปืนพกนะเพื่อความสะใจในการในการเล่นนะฮะ เราจะพยายามไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงนะฮะ มันมาแล้ว นะกระสุนไม่จำกัด ไปแล้วจ้ามันมาแล้วจ้า
They're everywhere.
เออเราไม่อยากเป็นเนื้อหมูออกไป มาวินรออยู่
God damn it! Watch out!
เอื้อ เออ
This is not how I imagined my first day.
เราจะใช้เพลงดาบพิฆาตอสูร อย่างที่บอกนะฮะเราจะใช้ปืนพกเพื่ออรรถรสในการเล่นนะฮะ
Shit!
จริงๆเราสามารถเอา เราต้องเล็งเองด้วยนะ
What the?
เราสามารถเอาไอ้แผ่นไม้มาปิดได้นะฮะ โอเค ลูกกูดอะไรวะเนี่ยลงมาทำไมเนี่ย
Bastard.
ต้องเล็งเองนะฮะ มันโยกหัวหลบอ่ะนาย นะอย่างที่บอกนะฮะเราจะใช้ปืนพก ไม่ใช้ปืนพกแม่งแล้วรำคาญ ปืนพงปืนพกไม่ใช้แม่งละ ปืนพกคืออะไร
God damn it.
ปืนพกคืออะไร ซอมบี้พวกนี้มันน่ารำคาญ ปิดหน้าต่างของท่านให้ดี มาจากไหนเนี่ย
Damn it. Son of a bitch.
ปิดประตู เบล เอานะฮะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ เราก็จบแต่การรีวิวนะฮะเรียกว่ารีวิวดีกว่าเราไม่ได้มาเล่นจริงจังนะก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบาย